เนี่ยเขาหนักพาปะมาหน่อยมาหน่อยธรรมดามาหน่อยมาหน่อยธรรมดา มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
อืม นาเดีย
ไอ้เนี่ย มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
อืมห่าว
มาขนาด อุ้ยโซฟา
อืมอารมณ์ดี
นี่
อารมณ์ดี
นี่ นี่
อืม
มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา มาหน่อย
<laughs>
มาหน่อย มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
อืม
มาหน่อยธรรมดา
อืม
มาหน่อยมาหน่อยธรรมดา
อืมอืม
มาหน่อย มาหน่อย น่ะ
อืม
ดีใจหัวมา อันนี้อะไรอันนี้ปลาวาฬ ปลาวาฬนั่นนั่น นี่ฮาว
ไม่เห็น
น่ะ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 
ไม่เหมือนเลยไม่เห็นเหมือนกันเลย ทำไมมีคนบอกว่าเหมือนนะ
มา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 
อืมอืม
มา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  เนี่ย อาจารย์จริงจริงอ่ะโชว์การดำดิติงนางนายติงนางอ่ะดำก่อนติงนางนายติงนางนายเอา
ที่โรงเรียนครูบอกรำทั้งวัน
เนอะ
อืม
เปิดเพลงเหรอ
อืมสงสัย แกล้งเพื่อนด้วย
ติงนางนายติงนางนายนางนายเก็บเพื่อนอีกแล้วไปถอดรองเท้าเพื่อนอีกเหรอเนี่ย
ครูเขียนมาว่าแกล้งเพื่อนด้วย
ไปถอดรองเท้าเพื่อนอีกเหรอ แป๊ะแป๊ะ
อืม นะ ให้เออ
ไป
ให้กินข้าวตอนเช้าด้วยนะเนี่ย ให้พี่เขาป้อน
กินข้าวเช้าได้เด้อ
ให้พี่เขาป้อนตอนเช้า
เช้าได้เด้อ
แล้วก็ตอนเที่ยง ตอนเที่ยงกินข้าวโรงเรียนเขาก็ผสมกันนั่นแหละ อืม
ค่ะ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 
อืม
ค่ะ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 
อืม
สีผิวคล้ายกันสีผิวคล้ายกัน
โอ้โหคล้ายตรงไหนวะสีขาวดำมาดิ นั่นเดียวนะ นะ
สีผิวใกล้เคียงนะลูกนะ เอ๊ะบะ ไม่น่ะ ไม่น่ะ ไม่น่ะไม่น่ะ น่ะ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 
เดียเอ้ยเอาลุกขึ้นลุกขึ้นก่อนจะ
เงี้ยดูขึ้น
เสร็จแล้วจะจบคลิปแล้ว
แม่แม่มา
ออกเสียงอะนาเดียเนี่ยเขาเรียกแม่ได้ตั้งแต่2
มา
เดือนไม่มีใครเชื่อ
มามา
แม่ ไม่ใครเชื่อนะพ่อนะ นาเดียออกเสียงเรียกแม่ได้ตั้งแต่2 เดือน
แม่หรือแร่แม่หรือแร่ไม่รู้
แม่
พ่อพูดคำไม่ค่อยชัดเจน
แม่ แม่เอาลุกขึ้นลุกขึ้น สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะเดี๋ยว สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
ติงนางในติงนางในนางในติงนางในติงนางในนางใน
กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณค่ะดีค่ะ
น่ะน่ะ เรียบยาวยังเนี่ย